อยากเห็นที่อันนั้นที่อาจจะยังแกะลายมือไม่ได้ อยู่ไหนนะ
แป๊บนะ
นี่อันนี้ อันไหนจ๊ะ นี่จ้ะ เฮ้ย อันนี้อ่านแล้ว
ใช่แต่ว่านี่ไงอ่านอันเนี้ยในเด็กก็
Happy Birthday นะเด็กหรือเปล่า
มันมีไออ่ะ
เขาอาจจะเขียนตกไป ในเด็ก
ในเด็ก
ไอเด็ก อ๋อ Happy Birthday นะไอเด็กอ๋อ
ไอเด็กอ๋อ
อ๋อ
เออใช่มันมีคำนี้อยู่บนโลกนี้ ทำไมไม่นึกถึงวะตอนแรก
อ๋อ เข้าใจแล้วเพราะมันเขียนติดกันไงมันก็เลยแบบว่าคิดว่า
ใช่
เอ๊ะ ชื่อเขาหรือเปล่าหรือยังไงในเด็ก
นายเด็กเอ้ยฉันอะไรวะทุกคนเรียกฉันว่านายเหรอก็ไม่
นะไอเด็ก
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้อ่านทั้ง10ข้อความแล้วเป็นไงบ้าง่คะ
ใช ปลื้มปริ่ม เราก็รู้สึกแบบว่า เอาจริงๆแบบตั้งแต่ตอนที่เดินเข้ามาเราเห็นแท่งไฟสีเขียวใช่ไหมคะรู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆที่ดีใจรู้สึกตัวเองโชคดีมากที่ได้มีทุกคนอยู่แล้วก็ได้มีโอกาสเจอทุกคนแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนแบบว่า อยู่ให้หนูรักแล้วก็อยู่ให้หนูแบบว่าสร้างความสุขให้ยังไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะก็ อยากให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆถึงแบบเราจะเจอกันมาหลายปีแล้วอาจทุกคนอาจจะรู้สึกแบบไม่ได้หวือหวามากแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่าลืมหนูมันจะตามไปจิกทุกที่เลย <laughs> เราเล่นเราก็รักแหละ ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้เนยไปเตรียมตัวอีก
บ๊ายบาย ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เตรียมตัวเยอะมากเลย <laughs> บ๊ายบาย
ไปส่งให้เพื่อนไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
ได้ค่ะ